เฮ้อ ทำไมข้อสอบ PAT 1ลอการิทึมมันถึงยากขนาดนี้นะเนี่ย ปวดหัว อ๋อ โทรหาครูพี่พลอยดีกว่า
สวัสดีจ้ะน้องเพชร มีอะไรให้พี่ช่วยจ๊ะ
ครูพี่พลอยหนูทำข้อสอบ PAT ลอการิทึมไม่ได้ ช่วยหนูหน่อย
อ๋อ งั้น เดี๋ยวพี่สอนให้นะ แต่ว่า เอาเป็นในซูมแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่ไปตั้งกล้อง โอเค เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เราจะเขียนในไหนกันดี เราต้องเรียก blackboard โอเค เริ่มแรกโจทย์มาค่ะ เราจะกำหนดให้ a แทนเซตสมการนี้ และ b เท่ากับ x ยกกำลังสอง โดยที่ x เป็นสมาชิกของ a ค่ะ และสุดท้าย โจทย์ให้หาผลบวกของสมาชิกทั้งหมดในเซต b โอเค มาหาค่า x จากสมการแรกกันก่อนค่ะ จากโจทย์นี้เราต้องทำให้ทั้งสองข้างเป็นล็อกฐาน 3 เหมือนกันก่อนนะคะ โดยที่เราจะคูณล็อก 3 ฐาน 3 กับ x ยกกำลังสองบวก x และเราก็คูณล็อก 10 หรือว่าล็อกสามัญเนี่ย กับเศษ 1 ส่วนล็อก 3 ค่ะ ซึ่งล็อก 3 ยกกำลัง x ยกกำลังสองบวก x ฐาน 3 เกิดจากสมบัตินี้ค่ะ และล็อก 10 ฐาน 3 ก็เกิดจากสมบัตินี้ด้วยค่ะ ต่อมาเมื่อล็อกฐานเดียวกันบวกกันจะนำมาคูณกันในรูปแบบนี้ ในบรรทัดนี้นะคะ เราสามารถตัดล็อกฐาน 3 ได้แล้วค่ะ และมันจะได้แบบนี้ และย้ายไปฝั่งเดียวกันเพื่อให้ฝั่งหนึ่งเป็น0นะคะ และเราจะให้สมการนี้เป็นสมการที่ 1 ค่ะ ต่อมาเราจะมาแทนตัวแปรกันต่อเลย ที่เราจะให้ a เท่ากับ 3 ยกกำลัง x ยกกำลัง2บวก x และจึงนำ a ไปแทนในสมการที่ 1 ค่ะ ต่อมาเราจึงสามารถแยกตัวประกอบแบบ 2 วงเล็บได้ค่ะ และจะได้ค่า a ออกมาเป็น 1 กับ 9 แสดงว่าตอนนี้นะคะเรามี 2 กรณีค่ะ ก็คือมีกรณีที่ a เท่ากับ 1 และ a เท่ากับ 9 ในกรณีที่ a เท่ากับ 1 นะคะ เราจะได้ 3 ยกกำลัง x ยกกำลัง2บวก x จะเท่ากับ 3 ยกกำลัง0ค่ะ ฐาน 3 เหมือนกัน เรามาดูที่เลขยกกำลังกันต่อเลยนะคะ x ยกกำลัง2บวก x เท่ากับ 0
สามารถดึงตัวร่วม
และ x จะมีค่าเท่ากับ 0 และลบ1ค่ะ ต่อมาเรามาดูในกรณีที่ a เท่ากับ 9 กันต่อเลยนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ดังนั้น
3 ยกกำลัง x ยกกำลังสองบวก x
จะเท่ากับ 3 ยกกำลัง2ฐานเหมือนกัน ดูที่เลขยกกำลังต่อนะคะ x ยกกำลัง2บวก x เท่ากับ 2 ต่อมาย้าย 2 ไปลบ และสามารถแยกตัวประกอบแบบ 2 วงเล็บได้ค่ะ ซึ่งจะได้เป็น x ลบ1คูณกับ x บวก2เท่ากับ 0 แล้วค่า x จะเท่ากับ 1 และลบ2ค่ะ ได้คำตอบมาทั้ง 4 ตัวแล้ว จะต้องนำไปตรวจคำตอบในล็อก แล้วต้องมากกว่า 0 เสมอนะคะ ซึ่งจะทำให้เซต A นั้นมีสมาชิกคือ -2 -1 0 และ 1 ค่ะ ต่อมามาหาเซต B กันต่อนะคะ โดยทำตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้ นำ -2 -1 0 และ 1 มายกกำลังสองค่ะ ซึ่งทั้งหมดจะมีค่าเท่ากับ 0 1 และ 4 ค่ะ สรุปผลคำตอบก็คือ เราต้องนำ 0 1 และ 4 มาบวกกัน ซึ่งทั้งหมดจะมีค่าเท่ากับ 5 ค่ะ เย้
อ๋อ อืม เข้าใจแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบาย สบายใจทำได้แล้ว <chuckles>